ซูเปอร์โนวานะครับบวกกับโปรเวทแล้วก็บวกกับจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์นะครับวันนี้กลับเข้ามาดูสิบวันนะครับ
นี่ใบ
อาการขาดธาตุหายไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
ใบมันใหญ่แบบไม่สนใจใบก่อนเลยนะ
ครับคือเราจะเก็บแขนงนะครับก็ต่อเมื่อใบชุด ชุดข้างนอกนะครับ อ่าแก่ตันนะครับผมว่าผมว่ามันเป็น มันเป็นตัวจบนะนะครับสำหรับแปลงที่ฟื้นต้นทำใบใหม่นะครับ
ดูฝั่งนู้นเห็นชัดแล้วโหแตก
ใบจะ โอ้โหสะพรั่งอลังการออกมาชุดเดียวอย่างอย่างถือว่าพร้อมเพรียงกันเลย
อาจารย์ผมมองไปถึง ไหนตอนไหนแล้วเนี่ยว่ามันโอ้โห
โอ้สวยงาม
สองครั้งเองอ่ะ
ครับ
มันจะแตกไปถึงตรงไหนวะแตกทุกอนูเลยครับ
ใช่ สวัสดีครับ เอฟ ซี เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้กลับเข้ามาอยู่ในสวนของเฮียเปียกนะครับที่คลิปก่อนๆนะที่เราได้ทำการ พ่นนะครับสเปรย์ตัวซูเปอร์โนวานะครับบวกกับโปรเวทแล้วก็บวกกับจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โรจน์นะครับวันนี้กลับเข้ามาดูสิบวันนะครับนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ได้ทำการ mark เอาไว้นะครับเดี๋ยวจะ ไม่เชื่อกันนะครับอันนี้คือ
โห
การแตกแล้วก็การ ขยายใบนะครับ
แต่วันนั้นยังเป็นน้อยๆอยู่เลยนะ
ของแขนงอ้าววันนั้นยังเป็นแดงๆอยู่เลยเห็นไหมฮะชุดก่อนเนี่ยนะครับก็คือจะมีลักษณะก็คือใบที่เป็น ขาดธาตุสังกะสีใบเล็กนะครับแล้วก็เป็นรอนนะครับ พอสเปรย์ชุดซูเปอร์โนวานะครับโปรเวทแล้วก็จุลธาตุอาหารพืชลงไปแล้วเนี่ยนะครับสองครั้งนะครับเรากลับเข้ามาดูกันนะครับสิบวัน
โห
เห็นไหมฮะ
ใบ
ใบโตกว่าปกตินะครับขึ้นมาเป็นกรอบใบมาตรฐานของหมอนทองนะครับ อ่ะ นะครับดูกิ่งอื่นๆบ้างนะครับ
นี่ใบ
อาการขาดธาตุหายไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
ใบมันใหญ่แบบไม่สนใจใบก่อนเลยนะ
ครับ อ่ะจะไม่เฉพาะอย่าง ที่เห็นอย่างเดียวนะครับมามาดูมาดูกิ่งอื่นนะครับ
โอ้
อันนี้ใบเดิมนะครับก็ถือว่าเขียวนะครับมันอยู่แล้วนะครับโตอยู่แล้วนะครับใบชุดใหม่ออกมานะครับ
อืม
โอ้โหถือว่าโตมาก
ครับแล้วยังแตกต่ออีกนะ
นะครับ แล้วแตกต่ออีกก็คือภาพรวมนี่คือการแตกใบเนี่ยถือว่าดีมากสะพรั่งนะครับใบใหญ่นะครับมันเขียวเห็นไหมฮะ
คุณได้ผลมากเลยนะครับเนี่ยอาจารย์
ถือว่า
ดูข้างในอ่ะพาเพื่อนๆมาดูข้างใน
แล้วก็แขนงข้างในนะครับ
โห
สเปรย์ลงไปไปโดนตุ่มตา เมื่อก่อนมันจะเป็นตาดอก <laughs> ตอนนี้เป็นเป็นตาใบแขนงออกดีมากนะครับ คือเยอะมากเลย
ทั้งต้นเลยนะ
ครับทั้งต้น
ยังไม่เก็บใช่ไหมครับ
ไม่ ยังไม่เก็บครับยังไม่เก็บ คือเราจะเก็บแขนงนะครับก็ต่อเมื่อใบชุด ชุดข้างนอกนะครับ อ่าแก่ตันนะครับอ่าตามมาดูฮะ
อันนี้คืออาจารย์เว้นไว้สิบวันแล้วก็พ่นซ้ำอีกครั้งชุดเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พ่นไปครั้งแรกนะครับครั้งที่สองครั้งแรกใช้อัตราหนึ่งลิตรนะครับถ้าเป็นจุลธาตุอาหารพืชก็คือชุดหนึ่งนะครับก็คือมีอยู่สามตัวแล้วก็สามซองนะครับ โปรเวทหนึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรแล้วก็ซูเปอร์โนวาหนึ่งลิตรครั้งที่สองถัดจากครั้งแรกไปสิบวันนะครับก็ใช้ชุดเดิมเท่าเท่าเดิมเลยนะครับหลังจากนี้ตัวซูเปอร์โนวาจะเหลืออยู่ห้าร้อยซีซีต่อน้ำพันลิตรนะครับที่เหลือก็ปกตินะครับ
ลดลงครึ่งหนึ่งนะ
ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการ save ต้นทุน save cost ลงมานะครับอ่ะ ทีนี้พอเราได้ใบชุดแรกเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ใบที่มีอยู่ก็ถือว่ามันหนานะครับแล้วก็ในเรื่องของไรแดงนะครับ ก็ลดน้อยถอยลงส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของฝนที่มาช่วยนะครับไรแดงก็มีปริมาณลดน้อยลงนะครับอันที่สองก็คือตัวโปรเวทจะเป็นตัวคุมไข่ของไรแดงได้ด้วยนะครับ นอกจากต้นนี้นะจริงๆนะมัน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 ทุกต้นเลยนะครับ
ทุกต้นเลย
เราเดินเดินดูอยากจะให้ดูโดยรอบนะครับ
รอบสองไปแล้ว
สิบวันที่ผ่านไป นะฮะ
อันนี้ก็คือรอบสองสิบวัน
สิบวันผ่านไปรอบที่สองนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ
นี่มันไม่แคร์ว่าต้นใบเก่ามันจะเป็นไงแล้วนะเนี่ย
อ่า
แตกกระจุยกระจายแล้ว
ผมว่าผมว่ามันเป็น มันเป็นตัวจบนะนะครับสำหรับแปลงที่ฟื้นต้นทำใบใหม่นะครับ
ดูฝั่งนู้นเห็นชัดแล้วโหแตก
ใบจะ โอ้โหสะพรั่งอลังการออกมาชุดเดียวอย่างอย่างถือว่าพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ
อืม
ง่ายต่อการทำชุดใบเอางี้แล้วกันนะถ้าเป็นชุดนี้ถือว่าจบได้
เหมือนมันเกื้อหนุนกันมาดีนะครับอาจารย์
ใช่ครับ เป็นตัวตัวแมทกันมากใน ในธาตุอาหารที่มันขาดไปในช่วงที่มันให้ผลผลิตเนี่ยนะครับมันจะมาชดเชยนะครับ
เนี่ยอาจารย์ดูดูใบตรงนี้ โอ้สวยมากเลย
ชดเชยในเรื่อง อพลังงานนะครับเติมให้เพียงพอ อันนี้แขนงข้างในถือว่าแตกดีมากเดี๋ยว
ดีมาก
อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะผมว่า <laughs> ประเด็นประเด็นก็คือใบที่อยู่เรือนนอกนะครับใบที่แตกออกมานะครับมันแตกสะพรั่ง นะครับ เห็นไหม
อันนี้ยัง เพิ่ง
ถือว่าแตกดีมาก
แตก
อ่า
ยังแตกเรื่อยๆอยู่
อ่าบางต้นที่ดื้อๆหน่อยก็พอเจอรอบที่สองนะครับก็ ถือว่า
มาอยู่ดี
มาอยู่ดีนะครับ
ครับ
แตกพร้อมกันหมดเลยนะครับ
ให้เขาให้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าแตก
อ่า
แตกลึก
แตกอย่างพร้อมเพรียง
แตกลึกแตกหมดทุกข้อ
อันนี้เขาเรียกว่าแตกลึก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแตกน้อยแตกข้างนอกเลยก็คือจะมีเฉพาะตรงปลายนะครับตามข้อตามข้อใบอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยแตก
อืม
แต่ตรงนี้ก็คือว่า แตกได้พร้อมแตกได้ลึกแตกได้หนา
กระจุยเลย
นะครับ
เข้าไปข้างใน
ครับ อ่ะ ดูอย่างต้นนี้นะครับ แขนงข้างในแล้วก็ข้างนอกออกมาอย่างพร้อมกันเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด ทีนี้เราเราจะไปเก็บแขนงข้างในเนี่ยอย่างที่ได้บอกไว้ว่า เราต้องรอให้ใบชุดนี้นะครับ ได้กลางและก็แก่เรียบร้อยนะครับ อพอ <coughs> พอใบมันเริ่มกลางแก่ เข้าสี การทำชุดใบเนี่ยมันจะไม่รอนะครับมันจะไม่ตันจนกระทั่งมาเต็มที่แล้วก็แตกชุดใหม่ไม่ใช่งั้น <coughs> มันพร้อมที่จะแตกได้เลยเพียงแต่ว่า เรามีเทคนิคอะไรที่จะไปชักนำให้มันแตกพุ่งได้มากกว่านี้นะครับ หนึ่งก็คือการเก็บแขนงข้างในจะเป็นตัวชักนำกระตุ้นการต่อยอดของใบชุดนี้ออกมา
อืมครับ
นะครับอันที่สองก็คือ จุลธาตุอาหารนะครับหรือกลุ่มฮอร์โมนที่เราจะพ่นลงไปตัวไหนจะเป็นตัวชักนำบ้างนะครับซึ่งแน่นอนขาดไม่ได้
อืม
จุลธาตุอาหารพืช นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจุลธาตุอาหารพืชของอาจารย์โลดนะ <laughs> สองก็คือตัวซูเปอร์โนวาสามก็คือตัวไซโตไคนินหรือสาหร่ายนะครับที่ใครรู้จักกันอยากให้ใบโตก็จะเพิ่มเข้าไปก็คือในส่วนของอะมิโนนะครับ ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วอาการพวกขาดธาตุต่างๆก็จะลดน้อยลงทีนี้ลองมามีข้อกันอีกว่าถ้าเกิดว่าในสวนใดที่บางกิ่งบางยอด <coughs> บางโซนนะครับหรือบางแขนงนะครับ ที่ใบออกมาแล้วตรงปกติแต่ยังมีลักษณะเป็นสีเหลืองซีดเส้นใบเป็นสีเขียวแสดงว่าขาดแมกนีเซียมตัวนั้นน่ะค่อยเติมเพิ่มเข้าไปทีหลังได้นะครับ ในช่วงที่มันสร้างคลอโรฟิลเนี่ยก็คือในช่วงที่ใบกลางเพฉลาดก่อนที่จะเข้าแก่ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับเราเติมแมกนีเซียมให้พอและก็ทันพอมันแก่มันก็เป็นสีเขียวปกติ ฟังให้ดีนะครับ ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือใบกลางแล้วต้องเติมธาตุแมกนีเซียมถ้าในกิ่งนั้นขาดแมกนีเซียมแยกให้ออกแต่ถ้าเกิดว่าบางกิ่งที่ขาดพวกเหล็ก ใบจะ เป็นสีเหลือง ใส ก็ต้องเติมเหล็กเข้าไปนะครับรอบการสเปรย์เนี่ยนะครับ หลายสวนสเปรย์อยู่ที่สิบวันนะฮะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับก็จะสะพายถังไปพ่นในจุดที่มัน มันขาดจริงๆนะครับสี่วันครั้งเพียงสามรอบนะครับสีมันจะเข้าปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายืนอยู่ในกรอบที่เราบอกว่าทั้งหมดก็คือตัวจุลธาตุอาหารพืชนะครับตัวซูเปอร์โนวาตัวโปรเวทแล้วก็ธาตุอื่นๆที่มีความต้องการเพิ่มเติมหรือว่าอาหารอื่นๆที่มีความต้องการเพิ่มเติมก็คือพวก ไซโตไคนินหรือสาหร่าย อะมิโนนะครับในกลุ่มนี้อย่างพร้อมแล้วในถังนั้นนะครับแค่ สองถึงสาม ครั้งผมว่าอาการขาดธาตุต่างๆก็จะหายไปนะครับ
อาจารย์ครับแฟนคลับสงสัยว่า
ครับ
ใช้ยาแมลงลงไปด้วยได้ไหมครับไอ้ถังนั้น ถ้าเกิดเราจะลงไป
ใช้ยาแมลงลงไปด้วยได้ไหมอันนี้ดีมากนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับถังนั้นแต่ต้องผสมพวกธาตุอาหารลงไปก่อนนะครับนะฮะ ผสมอะมิโนผสมจุลธาตุผสมอะไรต่อมีอะไรลงไปก่อนแล้วค่อยเติมยาฆ่าแมลงทีหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีโปรเวทก็ไม่ต้องเติมยาจับใบแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็ต้องเติมยาจับใบเข้าไปด้วยนะครับถามว่ามีความจำเป็นไหมในเรื่องของของตัวเพิ่มประสิทธิภาพหรือสารจับใบ นะครับ ใบทุเรียนมันจะมีแว็กอยู่ที่หน้าใบนะครับถ้าเกิดเราสเปรย์น้ำกับธาตุอาหารธรรมดาที่ไม่มีตัวลดแรงตึงผิวเลยนะครับ มันจะจับเป็นจุดเป็นจุดนะครับจะไม่อบฉาบอาบหน้าใบทั่วกัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนหรือว่าหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้ใส่ ตัวที่ลดแรงตึงผิวหรือว่าตัวที่มีศักยภาพในเรื่องของการจับใบเข้าไปด้วยจะดีมากแต่ถ้าใช้โปรเวทอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาจับใบนะครับแล้วมันจะทั่วหมดเลย นะครับแล้วโปรเวทข้อดีของมันก็คือเป็นตัวที่ช่วยสร้างแว็กเทียมขึ้นมาด้วยใบจะมันมากมันแผลบเลยนะครับ
แล้ววันหนึ่งมันจะหายไปไหมครับไอตัวแวกเทียมเนี่ย
แว็กเทียมจะหายไปไหมตัวนี้จะ เคลือบติดอยู่ตลอดคล้ายๆกับไขของใบทุเรียนที่มีอยู่นะครับ
ครับ อือฮึ
อ่ะดูนะฮะ นี่คือ
ผลงาน
โอ้โห ผมชอบมากเลย นะครับ
สูตรสูตรตัวจบ
ตัวจบได้เลยนะครับใบออกแบบสะพรั่งมาก นี่ กล้องตามให้ทัน <laughs> เห็นไหมฮะทุกต้นที่เราเดินเข้ามานะครับถือว่าเป็นใบรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลย
เฮ้ยอาจารย์ครับ
ทั้งหมด สองร้อยกว่าต้นเนี่ย
ผมได้ข้อมูลใหม่มาว่า
ครับ
ตัวซูเปอร์โนวาครับควรจะเทเป็นขวดแรกสุดครับ
ครับ ควรจะเทเป็นขวดแรกสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็ใช้ได้นะครับ
ครับผม อันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆสมาชิกว่า
อ่า
เทซูเปอร์โนวาลงไปเป็นขวดแรกสุดจะดีกว่าครับ
ใช่แนะนำนะครับในเรื่องของการเทสารลงไปผสมนะครับซูเปอร์โนวาเป็นขวดแรกนะครับตามด้วยธาตุอาหารต่างๆนะครับแล้วปิดท้ายด้วยยาฆ่าแมลง
ครับ
นะครับแล้วเติมสารจับใบทีหลัง
ครับ
นะครับอันนี้เหมาะที่สุดแล้วครับในเรื่องของการผสมสารพ่นอ่ะทีนี้นอกจากตรงนี้
เดี๋ยว
ใบนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่มีความ แตกต่างนะในเรื่องของการแตกยอดในเรื่องของสเปคใบนะครับ
อันนี้ใบเก่าเราไม่ต้องมองแล้วพอใบใหม่ออกมาก็
อ่า ถ้าถ้าเรามองใบเก่าก็จะมีพวก ลาจุดสาหร่าย
อืม
นะครับ อ่าใบเก่า
เนี่ยมาเทียบกันได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราพ่นตัว copper oxychloride copper hydroxide นะครับมันก็จะ
ใบใหม่ก็ไม่เป็นใช่ไหม
เออใบใหม่ก็จะไม่เป็นใบเก่าเดี๋ยวก็ทิ้งนะครับพอใบชุดนี้แก่ตันนะครับใบชุดชุดสองออกมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยใบชุดเก่าที่เรามองเห็นว่ามันเป็นใบที่เอ่อ มีลาจุดสาหร่ายก็จะก็จะทิ้งไปใบชุดนี้ก็จะเป็นใบที่สะอาดมากนะครับ
อันนี้สะอาดมากเลย
อันนี้สะอาดมาก ฝากไปถึง
โห
เอฟ ซีนะครับเกษตรเปิดใจทุกท่านว่า ทำทุเรียนเนี่ยอยากทำให้ใบมันสะอาดเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือตัว copper นะครับแล้วแต่หาได้นะบางบางส่วนบางพื้นที่เนี่ยอาจจะหาได้แค่ copper oxychloride
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าดีนะครับ
ดีกว่าไม่มีครับ
ดีดีกว่าไม่มีนะครับใส่เข้าไป copper oxychloride ก็สามกิโลต่อน้ำพันลิตรนะครับพ่นอาบฉาบให้ทั่วนะครับทั้งกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับแต่ไม่ต้องพ่น พ่นที่ต้นก็ถือว่าถ้าทำได้ก็ดีนะครับก็เปลืองขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ บางร้านอาจจะมีเฉพาะ copper hydroxide ก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดบางร้านมีมีตัวที่สองตัวบวกนะครับเป็นเทคโนโลยีอีกขั้นหนึ่งก็คือ copper oxychloride บวกไฮ copper hydroxide นะครับอันนี้แจ๋วมากจะใช้แค่สองกิโลต่อน้ำพันลิตรนะครับ
ครับ
พ่นอาบฉาบให้ทั่วรับประกันเลยว่าอาการที่เป็นราจุดสลายหรือว่าราจุดสลายที่ลงกิ่งเป็นสีชมพูสีส้มๆนะครับจะไม่ค่อยมี
ดีขึ้นแน่นอน
หรือมีน้อยมากครับ
อาจารย์ผมมองไปถึง อืม ไหนตอนไหนแล้วเนี่ยว่ามันโอ้โห
โอ้สวยงาม
สองครั้งเองอ่ะ
ครับ
มันจะแตกไปถึงตรงไหนวะแตกทุกอนูเลยครับ
ใช่ <coughs> ทีนี้ ในรอบต่อไปเนี่ยเราจะลด
อ่ะทำอะไรต่อครับ
โดสลงมานะครับซูเปอร์โนวาจากหนึ่งลิตรนะครับเราเพิ่มโดสให้มันถึงละนะครับแล้วก็รอบต่อไปก็เหลือแค่ครึ่งลิตรนะครับ
อ๋อครับ แค่ประคองแล้ว
แค่ประคอง
ครับ
อยู่จนกระทั่งถึงใบที่สอง พอใบที่สองได้ใบที่สองออกมาประมาณนี้นะครับปริออกมายังยังไม่ต้องถึงแก่นะครับแค่แค่แค่ประมาณว่ากลางพอจบ หยุดการใช้ซูเปอร์โนวาสักพักหนึ่งเพื่อ ให้สะสมอาหารนะครับเราจะไปเน้นแมกนีเซียมในชุดสะสมอาหารเพื่อเตรียมทำดอกต่อไป
ครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้ครับ
ครับ ครับผมโอกาสหน้ามาเจอกันอีกทีนะครับ
ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตแปลงนี้เรื่อยๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ